วางแผนเกษียณแบบไม่หลอกตัวเอง ถ้าใครยังไม่เคยวางแผนเกษียณแบบจริง ๆ จังๆ เห็นเป็นตัวเลขออกมานะ คลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณมากๆ เพราะว่ามันจะทำให้รู้ตัวเลขเกษียณของตัวเองนะว่าแบบเราอะต้องใช้เงินเท่าไหร่ แล้วเราอะจะต้องหาเงินเท่าไหร่ถึงจะเกษียณได้ ไปค่ะ ขั้นแรกคือเขียนอายุตัวเองลงไปก่อนว่าตอนเนี้ยตัวเองอายุเท่าไหร่ เดี๋ยวอันนี้คิมจะลองทำเป็นของคิมเองแล้วกันนะคะ อายุ 30 ตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการ list ค่าใช้จ่ายปัจจุบันที่เราใช้อยู่ แยกออกเป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นและค่าใช้จ่ายที่เราอยากได้ แต่มันอาจจะไม่จำเป็น ก็คือเป็น need กับเป็น want นะคะ ค่าใช้จ่ายจำเป็นก็จะเป็นพวกค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าบัตรเครดิต ค่าผ่อนรถ ผ่อนบ้าน ค่ากิน ประกันภัย ประกันรถ ประกันสังคม ใส่ให้หมด ทีนี้เรามาลองจินตนาการภาพดูนะคะว่าภาพสุดท้ายอะที่เราอยากได้ตอนเกษียณอะมันเป็นยังไง กินแบบไหน เดินทางแบบไหน เที่ยวแบบไหน ที่ไหน มีบ้านไหม มีรถไหม หรือตอนนั้นมีหมดทุกอย่างแล้ว อยากใช้ชีวิตแบบสมถะ เลือกได้เลย จินตนาการไว้ แล้วก็เอาสิ่งเหล่านั้นอะมาหย่อนให้มันเป็นตัวเลข โดย reference อ้างอิงจากอันแรกเมื่อกี้ ทีนี้เรามาเช็คเวลาที่เหลือกัน ตัวอย่างของคิม 30 สมมติคิมอยากเกษียณ 55 เอา 55 ตั้งลบ 30 เหลือ 25 ปี อันเนี้ยเป็นระยะเวลาในการหาเงิน ต่อไประยะเวลาที่เราจะใช้เงิน เอาอายุขัย อายุขัยก็คือเราจะตุยเย่เมื่อไหร่อะ เฉลี่ยเฉลี่ยเอาคนรอบตัวก็ได้ค่ะ ส่วนใหญ่ก็ 80 85 ตั้งไว้นะคะ แล้วก็ลบกับอายุที่เราอยากเกษียณก็คือ 55 30 ปี จะเห็นละว่าระยะเวลาที่ต้องการใช้เงินอะมันเยอะกว่าระยะเวลาที่หาเงิน ขั้นตอนที่ 4 เอาค่าใช้จ่ายตอนเกษียณที่เราคาดการไว้เป็นต่อเดือนต่อปีนะ คูณด้วยระยะเวลาในการใช้เงิน หารด้วยเวลาหาเงิน อันเนี้ยคือเงินที่เราต้องใช้หลังจากเกษียณนะคะ เรารู้แล้วว่า โห ตอนที่เราอายุ 55 เราจะต้องมีเงินเท่าไหร่ เราก็จะได้มาแล้วว่าต่อปีอะเราต้องเก็บเท่าไหร่ แล้วต่อเดือนอะเราต้องเก็บเท่าไหร่ เราก็จะได้guideline ว่าตอนเกษียณนะต้องเตรียมเงินเท่าไหร่ ไปค่ะ ขั้นตอนที่ 5 เรามาวิเคราะห์แผนกัน พอเราเห็นตัวเลขแล้วบางคนอาจจะออกมา 10 ล้าน 20 ล้าน 16 ล้าน เก็บเดือนละ 50,000 20,000 30,000 ไม่รู้ละทุกวันนี้ยังเก็บไม่ได้เลยค่ะ ยังใช้ไม่พอเลยค่ะ แต่อย่างน้อยอะค่ะ การที่ทำแบบนี้เราจะได้รู้ว่าเราอะจะต้องมีเงินณวันนั้นเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้เป็นตัวเลขที่เราอยากได้ หลายคนเห็นตัวเลขแล้วเป็นไงคะ อาจจะมีหลายคนตกใจนะ แต่ว่าอย่างน้อยวันนี้เราได้เริ่มแล้ว เราได้รู้แล้วว่าเป้าหมายเราอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นวิธีการเดี๋ยวมันตามมาเอง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ อยากมาแชร์มากจริงๆ เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาคนบอกว่า เก็บเงินไว้ใช้ตอนแก่ เราไม่เคยกลับไปมองดูเลยว่าแล้วตอนแก่เงินที่เก็บวันนี้มันพอไหม ส่วนใครที่อยากลองวางแผนในเชิงของรายละเอียดมากกว่านี้ ในเรื่องของผลตอบแทนมากกว่านี้ หรือว่าอยากหาอาชีพเสริม สามารถทักมาคุยกันได้นะคะ รับสมัครทีมงาน สนใจมาทำงานด้วยกัน part time full time are welcome นะคะ ทักมาเลย